ถูกแบนโดยไม่ตั้งใจจะปลดแบนได้อย่างไร ผู้เล่น Green Play ที่ปกติไม่มีพฤติกรรมโกง ถูกแบนไป 10 ปีโดยไม่ตั้งใจ จะยกเลิกการแบนของตัวเองได้อย่างไร นี่เป็นคำถามที่แฟนๆ ส่งมาส่วนตัว แล้วผมก็ได้ฟังคำอธิบายมากมายของเขา บอกว่าปกติเล่นเกม แล้วก็เล่นมาแบบนี้ตลอด เปลืองทรัพยากรไปเท่าไหร่ๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงอะไรเลย แต่ก็โดนแบน ผมก็เลยบอกว่า งั้นผมจะบอกวิธีอุทธรณ์ให้คุณนะ คุณต้องเปิดเบราว์เซอร์ค้นหาเว็บไซต์ทางการของ Stallion Sport นะครับ ไปส่งข้อมูลบัญชีของคุณที่นั่น แล้วก็บอกด้วยว่าโดยเฉพาะหมายเลข ID ของคุณต้องจำให้ได้ ถ้าเข้าเกมไม่ได้ ก็ไปที่หน้าช่วยเหลือเพื่อตรวจสอบหมายเลข ID แล้วก็อธิบายมาตั้งนานสุดท้ายก็บอกว่า ผมเปิด Wei Wu นิดหน่อย ไม่น่าจะนับเป็นโปรแกรมโกงใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่า Wei Wu คืออะไร ผมเลยถามเขาว่า Wei Wu คืออะไร เขาบอกว่า Wei Wu คือเครื่องมือต้านทานที่มองไม่เห็น Wei Wu คือเครื่องมือต้านทานที่มองไม่เห็นอะไรนะ คุณกำลังจะประเมินผมเหรอ เขาบอกผมว่า เขาบอกว่า Wei Wu เนี่ยคือการต่อต้าน การต่อต้านอย่างเงียบๆที่ขายสกินใน Operation Saloon เพราะ Operation Saloon สกินในเกมนี้แม้จะไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย แต่เพราะสกิน Red Wolf ของ Subroza มันเข้มมาก มองไม่เห็น ผมเลยเปิด Wei Wu Wei Wu ไม่สามารถทำให้ผมมองทะลุได้ ไม่สามารถทำให้ผมสร้างควันได้ ไม่สามารถทำให้ผมยิงทะลุควันหรือล็อกเป้าหมายได้ แต่มันทำให้ความสว่างของเกมผมสูงขึ้น ทำให้ผมมองเห็นทุกอย่างสีสันสดใสขึ้น ทำให้ผมหาศัตรูได้ง่ายขึ้น ฟังดูแปลกๆนะ ที่คุณบอกว่าสีสันสดใสไม่ใช่สกินสีสันสดใสของลูน่าหรอครับ ที่ทำให้คนกลายเป็นสีแดงเลย แม้ว่าจะไม่สามารถทะลุภูมิประเทศได้ แต่คุณต้องรู้ว่าความสามารถติดตัวของลูน่าคือเมื่อโจมตีโดนคน จะมีเครื่องหมายสีแดง ถ้าสีสันของคุณสดใสขึ้น ก็ไม่ต่างอะไรกับสกิลของลูน่าแล้วนี่ครับ เกม LPS มันคือปฏิกิริยาการยิงปืน คุณเพิ่มปฏิกิริยาขึ้นมาตรงๆ นี่ก็นับเป็นวิธีการโกงอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เหรอครับ ใช่ไหม คือถ้าสิ่งนี้ทุกคนมีเหมือนกันหมด ก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามีแค่คุณคนเดียว มันก็เป็นวิธีการเพิ่มพารามิเตอร์ของคุณอย่างหนึ่ง พารามิเตอร์การมองเห็นก็คือพารามิเตอร์ แล้วก็เลยทะเลาะกัน เขาบอกว่าพ่อ ผมไม่เห็นด้วยกับคำพูดของคุณ คุณมีสกิน Red Wolf สีแดง เลยไม่สนับสนุน Wei Wu พวกเราที่ไม่มีสกินสีแดง เราสนับสนุน Wei Wu คุณพูดแทนพวกเราอีกแล้ว เขาบอกว่าคนไม่มีสกินสีแดง มองสกินศัตรูไม่ชัด เลยสนับสนุนสิ่งนี้ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมองทะลุอะไรพวกนั้น ไม่มีคุณสมบัติของโปรแกรมโกง มันแค่ทำให้ตัวเองมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ผมมองเห็นชัดเจนขึ้น ผมสู้คุณชนะได้มันสมเหตุสมผลใช่ไหม สู้คุณไม่ได้ก็เป็นเรื่องเทคนิค เพื่อนผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆ พวกคุณลองตัดสินใจเองละกัน ว่า Wei Wu ถือเป็นโปรแกรมโกงหรือไม่ พวกคุณลองตัดสินใจเองละกัน